เอาละฮะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะฮะ วันนี้พบกับผมเว็บซ่าอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft กันนะครับผม โอเคเรามาเริ่มกันเลยครับผม อันดับแรกผมก็จะตัดไม้เลย ผมว่าจะเอาตรงนี้สร้างบ้านนะครับท่านผู้ชม หลังจากที่หายหัวกันไปนานนะฮะ ผมก็กลับมาแล้วนะครับผม โอเค แล้วก็มาเริ่มเล่น Minecraft EP นี้ EP แรกกันเลยครับผม ผมก็อาจจะพูดไม่เก่งเท่าไหร่ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม ครับโต๊ะครับสักครู่นะครับ โอเค จัดไป เฮ้ย มีม้าด้วยว่ะ ม้าเล็ก เฮ้ย โอเค แล้วก็ครับ อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร 1 2 ขวาน pickaxe โอเค แล้วก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เราเริ่มตัดไม้ให้เยอะที่สุดก่อนนะครับ ก่อนมันจะมืดเอานะฮะ เดี๋ยวมันจะเอาชีวิตอยู่รอดยากนะครับ เราต้องเอา ให้มัน ยังไงครับ พอเราเล่นได้ก่อนนะครับผม ผมก็เพิ่งมาเล่นนะครับ Minecraft เนี่ย โอเค จัดไปเลย ถ้าผมไม่ค่อยพูดอะไรก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็พูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เนาะ ก็เพิ่งเล่น part นี้ part แรกนะครับ โอเค ไก่มีไก่เว้ย แถวนี้มีไก่ด้วย เฮ้ย ตัดไม้ยาวๆครับท่านผู้ชม เอ้ย ไก่ ไก่จ้า ตีครั้งเดียวตายเลยว่ะ ตัดไม้ยาวๆ ยาวๆ ยาวๆ EP นี้ผมก็จะมาสร้างบ้านกันก่อนนะฮะ เราไม่ยุ่งยากอะไรมากครับท่านผู้ชม เราขอแค่มีบ้านอยู่นะฮะ เพราะว่า ยังไงดี เดี๋ยวมันจะเอาชีวิตอยู่รอดยากนะครับ เดี๋ยวกลางค่ำกลางคืนเนี่ย มันจะมีซอมบี้นะครับท่านผู้ชม ผมก็เลยเตรียมการไว้รอเลย ตัดตรงนี้ด้วย ถางป่าไปเลย โอเค ตัดไป อย่าให้เหลือ เมื่อตัดไม้ทำลายป่าเลยท่านผู้ชมครับ ตัดไป ทำไมมันชอบกระโดดเองวะท่านผู้ชม ผมไม่รู้เลย มันต้องไปปรับตรงไหน มันมีปุ่มกระโดดอัตโนมัติหรือเปล่า เวอร์ชัน 1.14.4 นะครับท่านผู้ชม ผมที่หลังเดี๋ยวผมจะไปลองปรับดูนะครับ เอาขวานแตก ไม่เป็นไร แล้วก็ได้ไม้เยอะพอสมควรละ แล้วก็ไปสร้างบ้านกันดีกว่า เอาพออยู่รอดอยู่ได้ เราจะสร้างบ้านตรงไหนดี ผมว่าเอาตรงนี้มาก่อน เอาโต๊ะคราฟมาก่อน ไม่ใช่ตรงนี้ อ้าว ตรงไหน แอปเปิล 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 ผมว่าจะสร้างบ้าน เอ้ย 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 โอ้ย ยิ่งไม่มีอาวุธอะไรอยู่ ก็ยิ่งมาอะไรเนาะ นี่ตรงนี้เหมาะว่ะท่านผู้ชม ตรงนี้เหมาะครับท่านผู้ชม เฮ้ย แต่ว่ามันเสียดายมีต้นไม้น้อยไปหน่อยครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะไปหาที่สร้างบ้านเจออ้อยครับ เฮ้ย ปลาแซลมอน ปลาแซลมอน เดี๋ยว ได้อ้อย สร้างบ้าน บ้าน บ้าน เฮ้ย เดี๋ยวเราลองมาสร้างบ้านกลางทะเลทรายกันไหม มันจะมี monster เยอะไหมครับท่านผู้ชม ลองสร้างดูไหม ถ้าสร้างนี่มันต้อง ผมว่าต้องสร้างใกล้ๆนี่ ใกล้ๆป่าไม้สักนิดนึงครับ เดี๋ยวเราจะไม่มีไม้ใช้เนาะท่านผู้ชม เพราะว่าสร้างบนดินดีกว่า เวลาขุดเหมืองแล้วมันกว่าจะขุดเจอหินนะครับท่านผู้ชม แล้วดูออกร้อนๆด้วยช่วงนี้ ผมก็เลยหาที่สร้างใกล้ๆดีกว่า ที่มีดินมีหินดีกว่า กว่าจะขุดทรายลงไปเจอหินอีกมันก็นานเนาะท่านผู้ชม โอเค เราก็หาที่สร้างกันเลย เอ้ยนี่ไง หมู่บ้าน NPC ไหม หรือว่าอะไร อ๋อ อ้อย เอ้ย แหลกว่ะ โทษทีครับท่านผู้ชม คอมผมกากนิดนึงนะครับ คอมผมกากนิดนึง อ้าว ตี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  โอเค ผมว่าจะสร้างตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ ใกล้ๆแม่น้ำดีครับ แล้วก็มีป่าไม้ด้วยครับ แล้วก็วางบล็อกแล้วก็ครับ พั่วนะฮะ เขาเรียกว่าพั่วเนาะ ผมก็เรียกไปตามนั้น ตามที่ผมรู้นะท่านผู้ชมครับ ขุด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 เร็วๆขุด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  เราจะสร้างบ้านกันตรงนี้เราก็ต้องถางก่อนนะครับ ถางพื้นที่ บ้านเราจะไม่เอาใหญ่มากก่อนนะครับ เราจะค่อยๆขยายไปทีละเล็กทีละน้อยครับท่านผู้ชม ตรงนี้ 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 ผมจะสร้างเหมือนบ้านแม่มดนะครับท่านผู้ชม มัน ก็โอเคดีนะ เฮ้ย ไม่ได้ ก็ คราฟไม้ 1 2 3 คราฟพื้น ปึ๊บ ไม่ใช่คราฟพื้นนี่วางพื้น อ่ะ ต่อยาวๆเลยครับท่านผู้ชม เฮ้ย ผมว่าผมคราฟ ที่ตัดไม้ใหม่ก่อนดีกว่าครับ มัน วางผิดเยอะมากเลยท่านผู้ชมครับ นี่ พวกนี้เอาเข้าไปก่อน เอานี้ลงมา โอเค 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 นี่ไง ชอบวางผิดอีกแล้วครับ เดี๋ยวนะ ไม้ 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 นี่ครับท่านผู้ชมแป๊บเดียวก็มืดแล้วครับ ดู ไม้ แล้วก็นี่ นี่ นี่ ก็ผมว่าสร้างอย่างนี้ดีกว่า นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ แบบนี้ มันเริ่มมืดแล้วอ่ะท่านผู้ชม แล้วก็หลังคาเอาไงดี เอาไงดี หลังคา เอาแบบนี้ผมเอาฉลับดีกว่าครับ เอาหลังคาเป็นฉลับ ปึ๊บ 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 เอาฉลับเป็นหลังคาก่อน ค่อยๆทำ ค่อยๆไปนะครับท่านผู้ชม แบบนี้ ไม้ไม่พอ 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 เอ้ย ผมก็ลืมอะไรนะครับท่านผู้ชมครับ ลืมทำที่เตาเผาอะครับท่านผู้ชม ผมก็ลืมทำนะ เอางี้รอให้มันสว่างก่อนดีกว่าครับท่านผู้ชม ผมก็วางหลังคาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ พาร์ทนี้เราก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับ โอเค โอเค อ่ะ มืด มืดมากครับท่านผู้ชม โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันมืดมากครับ ต่อกัน EP หน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ครับผม ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับผม อย่าลืมกดซับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณนะครับผม บ๊ายบายครับ